ไว้อาสวัสดีชาวโลกทุกคน มีลงตีหนึ่งนะ ผมกลัวที่ไหนล่ะ ก็ไหวหมดแหละ เพราะกูกดสุ่มตีมา เรามีตั้ง4คนล่ะ ผมคนเดียวก็2คนแล้วอะนี่ หลอมหลอม ชอบจริงคนยิงคนไม่มีปืน มันนะ เราสู้เราไม่ได้นะ <laughs> เสียงเท้าตรงนี้ไปไหนมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะมา King of Bootcamp ขอซ้ำตัวนี้ก่อน ตัวนี้น่ะมันไล่ดีนะไม่ได้ปืน มอบเลยครับ นี่อยู่รอบๆรอบๆหมดเลย ขอฟาร์มกันจะได้ UMP ว่ะ มี UMP ให้เล่นไหม นี่ UMP นี่มันตึงสุดแล้ว เอ้า เบอร์2บอทปะ บอทละ บอทนั่นแหละ ไม่ใช่คนหรอก นี่คน ซ้ำเพื่อนแล้วนะ เราเบอร์4อยู่ข้างบนไม่ลงมาช่วยเพื่อนเลย ใจร้ายแค่แล้ว เดี๋ยวเราแก้แค้นให้เบอร์2ผมรอเลย มาละ มันมาละ วิ่งมาดื้อๆนี้ผม เอ้ย มาจริงด้วย มาจริงด้วย เอ้า เบอร์3โอ้โห มัน ลากเลยวะ เอาไงดีอะ เบอร์4เหลือ2ตัวใช่ไหม 2หรือ1วะ อยู่ล่างตัวหนึ่ง ไม่มีระเบิดด้วย ไม่กล้าดันวะ เดี๋ยวพลาด เบอร์4ดักอยู่ชั้นบน ไอ้ตัวนี้ ผมก็กลัวระเบิดอยู่นะ ยิงไม่ได้ เอ้ย ตีมันทำไม แล้วเบอร์4ผม เบอร์4ผมดักตึงด้วย เอาไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ ผมมาแล้วเพื่อนเพื่อน น็อกหนึ่งเพื่อน โอเค หลอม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  สุดๆ สุดท้ายเราก็เป็น King of Bootcamp มีลงแค่ตีเดียว ดีนะไม่ได้ลงเยอะ ไม่งั้นไม่ได้เป็น King of แน่นอน ได้ยินเสียงปืน เมื่อกี้ ไม่ใช่บอทด้วยนะ น่าจะเป็นคนนะ แต่ไม่รู้มาจากไหน มาจาก บ้านแอล ฮาติน ไปน่าน ฮาตินพะนะ ไปน่านนะฮะ น็อกหนึ่ง คนจริงด้วยวะ โอ้โห เพื่อนกำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งซ้ำ รอให้มันมา รอโคตรนานไม่รู้ไปไหนแล้วนะ มันมาตัวเดียวเหรอ <laughs> ผม รอโคตรนานตอนนี้ ยิงเรียกก็แล้ว ไม่รู้ว่าไปไหน จึ๊บจึ๊บ มีเสียงปืนแถวนี้ เมื่อกี้ผมรอโคตรนานน่ะในบูธ บอทมา สวยครับ เดี๋ยวนะ ผมจะยิงฝั่งไหนดีวะเนี่ย ข้างหลังก็มีนะในข้างหน้า เอ้า เพื่อนโดน ชุบ เพื่อนมันมาแล้ววะ ชุบทันอยู่ ซ้ายมือเพื่อน ปั๊มเสร็จน่าจะได้อยู่ UMP ตลาดผม UMP ตลาดล่างผมมัน ของแช่ เดี๋ยว เลื่อนโหล เลื่อนโหลแป๊บนึง มีอีกตัวหนึ่งอะเพื่อน มีอีกตัวมาอีกแล้ว เอาเลยปะ สองตัว ตายไปสองอะ หลอมๆ ดันมาทีละตัวอย่างงี้ก็โดน ดีนะไม่มาเป็นแบบ อย่างละสี่อะไรเงี้ย เดินมา โอ้โห ใครจะไหว แต่มันมีข้างหลังด้วยนะเว้ย ข้างหลังผมด้วยอะเพื่อน เอาไงดี เข้าวงไหม ไม่เห็นว่ะ นี่ข้างล่าง ข้างล่าง เอาชัวร์ชัวร์ เอาชัวร์ที่ไหนแล้วก็ยิงไปโดน สวยครับ ข้าจะมาดักเจ้าแล้ว มาละ UMP ดีกว่า ชัวร์กว่า สำหรับผมนะ UMP มัน เกาะกลุ่มดี แล้วเบอร์4ผม แต่ว่า ไม่กล้าไปว่ะ ผมจะรอดีป่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ก่อน ซ้ำดิครับซ้ำแล้วก็ไปครับ <laughs> ไม่น่าเหลือตัวเดียวปะ น่าเหลือตัวเดียวตัวเดียวมันอันตรายกว่า2ตัวนะเชื่อผมมันจะดักยิงอ้อม อ้อมยาวๆวิ่งไปร้านค้าได้ไหม ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งได้ไหม ผมจะได้กินไก่ไหมเนี่ย ดูส่งไม่น่าได้นะมั้ง แล้วตรงนี้มีคนฮะ ผมจะทำอุ๊ย น่าจะรู้แล้ววะ ผมจะทำไงดีกับเขา เดี๋ยวนะ มันเห็นผมแล้วอะมันล็อกเลยอะ ผมน่าจะเล่นกับเขาได้เพราะว่า กำลังจะพูดว่าเพราะว่าข้างหลังน่าจะไม่มีแล้ว น่าจะเป็นตัวสุดท้าย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยไปจากไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ ชุ่ม เฮ้ย4ตัวเลยว่ะตีหนึ่ง มาแล้ว รอบนี้ผมขอเป็นวันแมนแล้ว กดไป4ตัวกดไป4คนบางครั้งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วครับนี่ พูดไปเรื่อย ขอฟาร์มของก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม ผมว่าผมรีบฟาร์มแล้วผม รีบไปหา เขาลงตรงไหนวะ อุตส่าห์ผมรีบมาแล้วเนี่ยลงตรงท่าเรือ มันจะมาแล้วเปล่าวะเพราะว่าวงมันบีบแล้วอะ ไม่รู้ว่าบ้านข้างหน้าเดี๋ยวไปรอบ้านข้างหน้า เพราะว่ามันลงตั้ง4ตัวทั้ง4ตัวเลยนะ เจอแล้วปะ ไม่ใช่บอทด้วยคนด้วย น่าจะตีนี้นะ ยังไม่เห็นผมเลย ยังไม่เห็นผมอีกเอ้ยตัวนี้ เพื่อนนายเจอดีเวียสเราหรือเปล่า ดีเวียสเรามันแรงนะ ซ้ำได้ซ้ำเลยอะ เชื่อผมเดี๋ยวจะไม่ได้ซ้ำ เดี๋ยวเพื่อนมันก็มา ขอเก็บดีเบสกระสุนดีเบสหน่อยได้ไหม สมแล้วที่ผมรีบฟาร์ม เก็บปืนแล้วก็รีบมาดักยิง อีกตัวหนึ่งไปไหนวะเนี่ยตัวที่3ตัวที่4ไม่เจอ DBS นะเพื่อน DBS นะ มาสิกำระเบิดหลอกได้ปะ กำระเบิดหลอกดีกว่า มันก็ต้องวิ่งมา สูตร ตัวเดียวปล่อยไว้กัน ปล่อยกันไปกัน รอเพื่อนมันมาครับ ให้เก็บได้ทีเดียวอย่าให้มันเหลือ พอเหลือทีไรมันตุยตูดเราทุกทีเลยนะ มันกล้าแค้นนะ อะไรเพื่อน เป่าไฟไปเลยไป อุ้ยเชี่ยแม่งอุ้ยทำไมไฟมันลามไกลยัง แล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้ย ปั๊มยาวะ เขาปั๊มยาวะ หลอมหลอม ดีบีเอส โคตรใช่ ดีบีเอสเก็บไป3ตัว โอ้แม่เจ้าจอมันยอดมาก คูณ3วงอย่างไกลอะไม่ ขับรถ เดี๋ยวนะมีตัว บอทหรือคนล่ะ ตรงนี้ก็มี ขึ้นเนิน เนินเล่นได้ครับ อยู่ที่สูงไว้ก่อนแม่สอนไว้ เดี๋ยวนะ เอ้ยแล้วเอ้ยผมลืม แล้วมีคนบอกว่าให้สอน วิธีการนี้ให้ปืนมันนิ่ง แล้วผมจะไปสอนใครได้วะเนี่ย ตัวเองยิงแม่งมือสั่นอยู่เลย แต่ก็ฝึกๆไปครับ ไม่งั้นก็เวลา สมมุติเราใช้ไจโรใช่ไหมเราก็ลองฝึก คุมไจโร ดึงปืนลงให้มันแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย ถ้าเร็วไปก็ปรับลงช้าไปก็ปรับขึ้นอะไรเงี้ย ตั้งค่าไปเรื่อยๆเหยียบเลย เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เก่งเองนะฮะ นี่ บอท ปั๊มคิว ได้คิว สุดยอดไปเลย เล่นๆไปแล้วก็เก่งเองครับ แต่ตอนนี้ผมขอรอเกม Call of Duty Warzone วันที่ 21 ป่ะ 20 หรือ 21 ป่ะ ขับรถวนมาแล้วเนี่ยไม่เจอใครเลยนี่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะติมครับติมกินไก่ครับ มันต้องแชมป์แล้ว เล่นมาหลายตาแล้วเนี่ย วันนี้ผมเล่นไปเกือบ10กว่าตาเอาจริง แต่คลิปนี้ไม่ได้ไม่รู้จะทำไงละข้างหน้าผมวะ อ๋อรถลอย รถลอยไม่ใช่ รถลอยได้ ผมว่าตี้นี้มันตึงเลยนะมันขับรถล่าเลยวะ เอาไงดีอะคันหนึ่งมันต้องขี่ได้2คนแสดงว่า2ตัว อย่างต่ำ มาสิ ยิงเรียกแล้วนะไม่เลี้ยวงงละ มาละ เฮ้ย ดีเบียดหน่อยเป็นไง นี่ไง นี่ไง ตีตึงเหรอ ตัวตึงปะเนี่ย ตัวตึง Sanhok ปะเนี่ย เป็นไงล่ะ เจอตัวตึง เฮ้ยผมเจอคนปะ ใช่ปะวะ ใช่ด้วย เอาแล้วตายเลยฮะ เอ้ย อุ้ยโดนนัดนึงอยู่ วงเหลือนิดเดียวเหลือ5ตัว หากผมออกเหลือ4ตัว เดี๋ยวมาละ ยิงไม่ได้ สวย ซ้ำได้ซ้ำ ซ้ำได้ซ้ำ ใช่คนปะคานอยู่นะใช่ไหม ซ้ำ โอ้ย ไม่น่าชักแม็กเลย ซ้ำไม่ได้ ผมต้องปีนแล้ว เหลือ3ตัว ใช่ว่าตี้เดียวกัน คงไม่น่าใช่เพราะว่า ถ้าตี้เดียวกันมันต้องวิ่งแล้ว วิ่งไล่ละ ใช่ป่าวะ แต่ว่าผมต้องแปลงร่างแล้ววะ ต้องถอดเสื้อออกให้กลมกลืน พรางตัว มาแล้ว มาแล้ว เชื่อ เดี๋ยวนะ มันต้องวิ่งมาขวามือ วิ่งขวา ซ้ายก็ต้องเป็นอีกตี้หนึ่ง ไม่ใช่ที่หนึ่ง มันต้องมีตัวเศษดิวะ ใช่ไหม แต่ว่าที่แน่ๆขวาตรงหินน่ะมีแน่ เพราะว่า ไอตัวที่ผมยิงน็อกไปอ่ะ มันยังไม่ได้คิว เพราะมันชุบกันได้ ถ้าซ้ายมือมีก็น่าจะเป็นหินอยู่ข้างหน้า ผมคานไปขวามือก่อนดีกว่า ผมมีระเบิดอยู่4ลูก เนี่ยหินข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวลองเช็ค ปาระเบิดดู แต่มันไม่ยิงกันเลยนะ เรารู้ด้วยปาระเบิดมาทางนี้ คนเทพเขาปาระเบิดน่ะ ทีเดียวน็อกไอ้น้อง รอดู เดี๋ยวดู อุ้ยน็อกด้วย เดี๋ยวขอซ้ำดิ ได้ปะเนาะ ผมกลัวตัวซ้ายว่ะ น่าจะไม่เห็นผมแล้วมั้งกระเป๋าไม่สีเหลืองด้วย หมดซึม เฮ้ยมันตี้เดียวกันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขวามือ โอ้ยชุบกันได้แล้วมั้ง เฮ้ยผมได้ยินเสียง ซ้ำ เฮ้ยมันลุกมาละ มาแม่น้องมาแม่น้อง อุ้ยสวยตีเดียวกันตีเดียวกันด้วย3ตัวนี้นี่ ดี ก็แค่นั้นแหละไอ้น้องก็พี่กินไก่อะวันแมนเดินเจองู เจองู งูฉกสี่งูฉก3ตัว พิษมันแรงไอ้น้องพิษพี่มันแรงฉกทีเดียวตายอะแค่นั้นแหละ โอเคครับเจอกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยครับฝากด้วยฝากด้วย เจอกัน จูจูเบบี้